How did we end up here in the corner?
เอาละครับผมเป็นโอกาสแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ID FIFA Online 4 นะครับ แล้วก็ ROV นะ ที่ราคาถูกคุ้มค่า ID หายาก skin เยอะๆนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ไว้ใจได้1 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ติดต่อซื้อได้กับแอดมินฟินได้ที่แฟนเพจและก็ Facebook ส่วนตัวได้ที่ description ด้านล่างเลยนะครับ บริการรวดเร็วเชื่อใจได้แน่นอนนะครับ ยังไงรบกวนฝากร้านของแอดมินฟินไว้ด้วยนะครับผมไปชมกับคลิปหลักกันเลยครับ
เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ แล้วก็แน่นอนฮะ มีโปรโมชั่นแบบนี้ รออะไรครับ ใช้โปรโมชั่นไปเลยนะฮะ รับแลก เหรียญนะครับ ได้รับสูงสุด 2 เท่านะครับผม เพราะฉะนั้น ใช้ฮะ ใช้ทุกสิทธิ์นะครับ ที่มี มันกดพร้อมกันทีเดียวได้ไหมฮะ ดูก่อน ฟ้าบ โอ้ ไม่ได้นะ ต้องค่อยๆกดนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่ประมาณสัก 3,000 นะครับ เดี๋ยวเราต้องรอดูประมาณ 3,500 มั้งเมื่อกี้ก่อนกดนะฮะเดี๋ยวต้องรอดูว่า เราจะได้กี่เหรียญและเราใช้ไปเท่าไหร่นะครับ แต่มันคูณ2อ่ะก็น่าจะคุ้มอยู่แล้วนะ หมายถึงว่าในแง่ของตัวเงินนะครับ เนี่ยใช้ไปไม่เยอะนะ ใช้ประมาณสัก 1,000ได้มา 1,600 นะครับ ก็เหมือนว่าได้กำไรมา 60% นะครับ แล้วเราก็ จะขออนุญาต แลกเพิ่ม มัน 1 2 3 4ลบไปก่อน นี่ตรงนี้ นะครับ เอ๊ะหรือว่าตรงนี้ต้อง5เดี๋ยวลองดู ยืนยันการแลกนะครับ 45 เหรียญปั๊บมันจะขึ้นมา200 210โอเค แปลว่าถั่วต้มแล้วฮะ แล้วก็1 2 3 4 9นะ อันนี้9นะครับ เท่ากับว่าเราใช้ทั้งหมดเนี่ย ปั๊บไปประมาณสัก 2,000 2,300 2,500นี่แหละ ประมาณสัก 2,300 นะครับ เพื่อ ที่เราจะได้300 เหรียญนะครับ แล้วก็ แน่นอนครับกิจกรรมมี 2 รูปแบบเหมือนเดิมนะครับ แบบ 1 เหรียญกับ แบบ 2 เหรียญซึ่งมีลุ้นนะบวก 8 นะครับ BOE เดี๋ยวต้องลองดูว่าเราจะเฉียดเข้าใกล้บวก 8 ขนาดไหนนะครับผมไปลุยกันฮะ ปั๊บมีอะไรไหมเฮ้ย เพชรสีทองใช้คำว่าเจมดีกว่าอัญมณีน่าจะเหมาะสมกว่านะมันไม่น่าจะใช่เพชรนะครับ ปลดไปเรื่อยๆนะครับเฮ้ยสีทองมาอีกแล้วทำไมสีทองขายดีจัง โอ้แล้วก็ เพชรสีม่วงมาแล้วนะฮะ ปั๊บสีทองอีกแล้ว เฮ้ย กรุณารับเพชรก่อน รับรางวัล อ๋อแปลว่าสีทองเราได้ครบแล้วนะครับ เราก็ต้องเปิดสีทองไปก่อน แล้วตรงนี้มันจะเก็บสะสมให้ครบทุกสี โอเค ผมเข้าใจละ อันนี้คือผมเพิ่งเข้ามาลองเลยนะ แบบ พร้อมๆกันเลยว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะฮะ กดรับเพชรอีกแล้วนะครับ หุ้ย ท็อป50 + 3การันตี โอเคอยู่นะผมว่า 600M นะครับ 100M อันนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอ้เพชรสีซ้ำนะ มันก็ ไม่ได้แบบขนาดนั้น สีม่วงมาอีกแล้ว สีม่วงนี่คือการันตี TOTS นะครับ สีแดง สีเขียวนะ แล้วก็สีม่วงนะครับ หรือเปล่า สีม่วงมาแล้ว คืออันเนี้ยสีแดงนะครับ แล้วก็สีเขียว แล้วก็สีเนี่ย มันก็ม่วงนะ ผมใช้คำว่าอะไรดี เรายังไม่ได้อะกรุณารับก่อน อันนี้ได้บวก5การันตีมาอีกแล้วนะครับ ฟับ ฟับ เอ้ย รับการันตีอีกแล้ว แต่ว่า ไม่ได้สีอื่นมาเพิ่มเลยฮะ แล้วเราเดี๋ยวรอดูข้างล่างก่อน เราได้ลุ้นถึง TOTS การันตีนะครับ เท่ากับตรงนี้รับรางวัลทั้งหมดเลย โอเค ไปดูกันฮะว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด 11,300 BP นะครับ หรือว่า 11,300M นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าเราจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ M ผมหายไปเยอะมากในตอนตีบวก5โรนัลโด 21 TOTS นะครับ ใช้ไป 60,000 มั้ง แต่รอบเดียวติดนะ รอบเดียวนี่ก็คือ 60,000 แล้วนะ จำได้ว่าใช้อะไหล่ด้วยนะครับ ถ้าไม่มีอะไหล่เนี่ยบอกได้เลยว่า พินาศนะฮะ หมดเนื้อหมดตัวแน่นอนนะ มาดูนะฮะ ตีทั้ง 11,000 M แล้วกันจะได้จำง่ายๆ กดปั๊บเข้าไป มาแล้ว 3,900 ปั๊บ อันนี้ไม่นับ <laughs> 40 การ์ด BP ฮะ ตรงนี้ ปั๊บ อันนี้การ์ด 1,000M ปั๊บ ขึ้นมาไม่ได้แบบเยอะมากนะ ขึ้นมาสักประมาณ 8,400M นะครับ แล้วก็ไอ้การ์ดสุ่มพวกเนี้ยผมจำไม่ได้แต่ว่า ผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าอะตีว่านับสักอันสองอันแล้วกัน เฮ้ย ของดีนะมันเต็ม 1,000M เราได้ 900M นะครับ ตีซะว่าได้ประมาณ 9,000 ใช้คำว่า 9,000M ถูกละ 9,000M นะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะในเรื่องของการ์ดนะครับ ว่าเราจะเปิดได้อะไรบ้างนะครับ จะพยายามเน้นไปที่ตัวการันตีเป็นหลักนะครับ แล้วก็ผมขอเช็คแป๊บหนึ่ง เอ้ย โอ้โห สล็อตเหลือเฟือ อุ้ย ราคาโดมันขึ้นไป200 กว่า M แล้วนะ เอาเรื่องอยู่นะครับ สล็อตเหลือประมาณสัก 44 ใบนะครับ แล้วก็ อันนี้ 2 4 6ละ 7 9นะครับ 10 11 12มันไม่ได้ขนาดนั้นนะแล้วตรงนี้20กว่าใบผมจะเปิด 10 ก่อน 10 15 นะครับเพื่อ เช็คดวงไม่อยากให้เสียเวลาด้วยวิ่งฮะเบอร์ 47 TOTS อังกฤษ เมสันเมาส์เหรอ เฮ้ยฟิลโฟเดนนะแต่ว่า ไม่ได้แพงเท่าไหร่แล้วฮะตอนนี้สำหรับฟิลโฟเดนครับ แล้วก็ตัวรองๆไม่มีตัวไหนแพงเลยครับ โอเคแปลว่าใบนี้ไม่น่าจะแพงมากเท่าไหร่นะไปลุยกันเรื่อยๆแล้วกันครับ ปั๊บวิ่งมาเป็นโกฮะ แทบอยากจะทุ่มทิ้ง ปั๊บเฮ้ยนี่ไงแชมป์โคปานะครับ ล่าสุดนะอิเมโนมาติเนสนะครับ แล้วก็การลองๆไม่มีราคาเช่นเดิมฮะ ไม่มีราคาเลยนะครับผมเหลือจะเชื่อ แป๊บหนึ่งนะฮะแมวมาเหยียบคีย์บอร์ด ปั๊บเฮ้ย โอ้โห ทรงมันเหมือนโดอยู่นะ เดมาเลนนะครับทรงมันได้อยู่นะ <laughs> ตอนแรกมานึกว่าแบบโดนะฮะแต่ว่าไม่ใช่แล้วล่ะถ้ามาทรงแบบนี้นะครับ 95 นะครับแล้วก็ ผมว่า 95 ไม่ได้ลุ้นอะไรวะไปนี้ก่อนแล้วกัน ที่ผมมาอันนี้ก่อนมันได้บวก5จริงครับแต่ว่ามันสุ่มปีอะ ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ตัวดีๆเท่าไหร่ครับ เฮ้ยโอ้โหแต่ดำดำดำแบบนี้ฮะ ฟ้าบเฮ้ย แบมบ้าถามจริงเถอะเองเป็นใครวะไอ้หนุ่ม 8,000M นะบวก5นะ21 TOTS ด้วยนะ108ฮะตัวเลขนี้มันช่างคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเหลือเกิน นะครับประหนึ่งว่ามันกำลังเชิญชวนให้เราไปตีบวก นะครับอันนี้ CM โปรตุเกสนะครับแล้วก็เซร์จิโอ โอริเวล่าครับ stat 100นะครับเฮ้ยตัวเมื่อกี้แจ่มอยู่นะ <laughs> ทำเป็นเล่นนะไม่ได้คาดหวังไงมาเลยแบบโอ้ว้าว โอ้ว้าวโอ้ god บายฮะอันนี้แบบ stat มันน้อยกว่าเมื่อกี้ สักพักบวก6โดมาไม่ใช่แล้วถ้าตัวนี้มาไม่ใช่แล้ว นะฮะไปตีครับบวก6เฮ้ย ดีอยู่ ดีอยู่นะใช้คำว่าดีอยู่ได้เลยนะครับแล้วก็บวก6หลายตัว stat 104เนี่ย ไม่เบานะครับบอกเลยว่าชุดนี้นี่ดีอยู่ แล้วก็ ขาดอันนี้อ่ะเปิด98ก่อนแล้วเดี๋ยวก่อนที่จะไป การันตี TOTS นะครับแต่ก็ใช่ว่าจะดี 100% เพราะว่าการ์ด TOTS มันก็ประกอบไปด้วยการ์ดถูกแล้วก็การ์ดแพงนะครับมาอีกแล้วพอหนุ่มผมยาวสีทองอันนี้บวก1ด้วยเองจะมาทำไมเนี่ย ถ้ามาก็บวก5เนี่ยบอกเลยว่ายิ้มแฉ่งนะครับ อ่ะมาฮะ อันนี้การันตีนะการันตีแต่ไม่ได้บวกนะครับเราจะไปทีละใบ การ์ดแพงๆตอนนี้ก็ยังมีอยู่หลายใบนะครับเดี๋ยวต้องรอดูละวิ่งมาแล้วฮะเบอร์24ไม่น่าดัง สเปน RB เปโดร ปอโร ไม่รู้จัก <laughs> ไม่รู้จักฮะใช้คำว่าไม่รู้จักได้เลยผมว่าหน้าตาแบบนี้น่าจะเอาไปเป็นอะไร โกมาอีกแล้วเบอร์10โอเลโอล่าปะ โอ้ย แมกนัมไม่ใช่ฮะอ่านไม่ออกเหมือนกัน แต่ว่าโกฝรั่งเศสผิวความคล้ำตอนแรกผมนึกว่าโอเลโอล่านะครับ ต่อไปก็103 103การันตีนะครับ จะมีตัวดีๆไหม เอาจริงเมื่อกี้ได้ 8,000M กับไอตัว เปิดตีบวก6นะก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะเฮ้ยสวิส ใครอ่ะ โอ้โห โฟลเลอร์นะนึกว่ากรานิชาก้านะ แต่ว่ามาเป็นตัวนี้ฮะงงเลยฮะใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักด้วย ไปนี้ก่อนแล้วกันบวก5แต่ว่าไม่น่าจะได้ดีเท่าไหร่แต่ว่า stat 100เลยนะ stat 100ขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอบคาดหวังแต่มันเป็น BVTR ครับ อิตาลีฮะ ST ครับฟาบิโอกาวาเยร่าครับ บวก5นะตอนนี้เป็นอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า โคตรเก่งเลยนะครับเป็นกองหน้าที่ยิ่งแก่ยิ่งเก่งยิ่งเก่านะครับ ยอดเยี่ยมไปเลยนะฮะอันนี้ไม่ได้การันตีแต่ว่ามันได้ลุ้นน้อยอยู่ ขอเปิดดูครับเผื่อได้ดีๆ ฟาร์ม TOTS โอ้ไอ้นั่นหรือเปล่าไม่ใช่ละถ้า CM ไม่ใช่ละ ใครอีกวะเนี่ยไม่รู้จักอีกแล้วนะฮะ ลีกฮอลแลนด์นะครับเอลาดิวิชีนะครับ top 50ขาดตรงนี้อีก3ใบนะครับเราจะค่อยๆไปคริสเตียโนโรนัลโดแฮร์รี่เคนมาคัสแรดฟอร์ดซอนเฮืองมินนะครับถามว่าอยากได้ใครตอนนี้เนี่ยอยากได้ลูกากูเอ็มบัปเป้นะครับเพราะว่า จะเอาไปรีวิวเท่านั้นเลยนะครับเอาจริงโหผมทำรีวิวปีนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะจะพยายามทยอยลงวันเว้นวันนะครับ ฟับ top 50เบอร์20เฮ้ย โอ้ไม่ใช่ละ โอ้โหเปโดกอนคาเวส104แต่ไม่รู้จักครับ Sporting Lisbon นะครับแล้วก็ตรงนี้อีก2ใบสุดท้าย2ใบสุดท้ายครับตรงนี้แล้วเป็นบวก3ด้วยบอกตรงว่าถ้าได้ดีๆมาเนี่ย เดี๋ยวตีขึ้นเลยนะฮะตั้งแต่ในคลิปนี้เลยนะครับ2ใบสุดท้ายตรงนี้ครับ ฟ้าบวิ่งมาลูก โอ้โหคุ้นคุ้น คุ้นคุ้น เฮ้ยลาฟานะฮะเป็นโค้ชเอเวอร์ตันหยอกหยอกไม่ใช่ เฮ้ย 5,000 เลยเหรอ โอ้แต่มันไม่น่าตีอ่ะไปดูตัวอื่นครับตัวสุดท้ายตรงนี้ครับเผื่อน่าตี เฮ้ยทรงดี ทรงเดอะปาย แต่ทรงดีนะ ทรงหน้าไปต่อนะตัวนี้นะผมบอกเลย ทำรีวิวไปแล้วครับเก่ง นั่นแหละ สรุปสั้นๆง่ายๆก็คือเก่งแต่ว่า ไม่ครบเครื่องนะครับ เป็นตัวที่เก่งอ่ะผมใช้คำว่าเก่งได้เลยอ่ะ เปลี่ยนสีรออะไรนะครับ ได้ของดีมาที่แบบนี้ลด FP ด้วย บอกเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไปดิฮะไอ้หนุ่ม104นะ104อันนี้เป็น103ครับ โกฮะ ขึ้นบวก8ได้นี่ฮาเลยนะเอาแค่บวก7ก็ยากเลยครับลุย ฟับ โอ้โอเคฮะฟ้าสว่าง ฟ้าสว่างเลยน่าจะมืดเอา นะครับผม ก็ ประมาณเท่านี้ครับผมว่าค่อนข้างดีนะเราไม่ได้แบบคือถ้าเกิดใช้โปรโมชั่นแลกเชลแล้วมันได้คูณ2นะผมว่าคุ้มอยู่ นะครับก็อย่างน้อยก็แนะนำแล้วกันมาเพิ่ม มูลค่าทีมของท่านได้นะครับถ้าใครสนใจกิจกรรมนี้ ก็ลองเล่นดูได้ผมว่าไม่เสียหายนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ